สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาจะพาทำถั่วทอดนะคะ ขนมถั่วทอดค่ะ กรอบอร่อยไม่อมน้ำมันนะคะ กรอบกริบแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หอมหวานมันอร่อยค่ะ กรอบอร่อยทานเพลินเลยนะคะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมและวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมในการทำถั่วทอดนะคะ ก็จะมีถั่วลิสงค่ะ เม็ดเล็ก เลือกคัดเม็ดที่ลีบที่ดำที่เสียออกนะคะ ถั่วลิสงเม็ดเล็กค่ะ แล้วก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ถ้าใช้แป้งว่าวใครจะใช้ยี่ห้ออื่นได้ค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทราย ไข่ไก่ แล้วก็กะทิ น้ำปูนใสทำให้กรอบอร่อยกรอบนานค่ะ แล้วก็จะมีแป้งข้าวเจ้านิดหน่อยค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นทยอยใส่น้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใสจะทำให้กรอบมากกรอบนานนะคะ ทยอยใส่แล้วก็นวดแป้ง นวดให้เนียนเข้ากันดีค่ะ การที่เราทยอยใส่จะทำให้แป้งละลายเข้ากันง่ายกว่านะคะ ไข่ไก่ค่ะ ใครจะตีก่อนหรือว่าใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ ใส่ทั้งไข่ขาวไข่แดงนะคะ ใครจะใส่อะไรก่อนหลังได้หมดค่ะ ไม่มีผลค่ะ ตามสะดวกตามถนัดเลยนะคะ จากนั้นใส่กะทิค่ะ ใครจะใช้เป็นกะทิกล่องหรือกะทิคั้นสดตามชอบค่ะ ถ้าเกิดกะทิคั้นสดก็ใช้หัวกะทินะคะ เพิ่มความหอมมันค่ะ ขยำให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบนะคะ ใครชอบหวานมากใส่ไปค่ะ หวานน้อยก็ลดได้ นวดทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราจะนำมากรองค่ะ ใช้กระชอนตาถี่หรือว่าผ้าขาวบางก็ได้ค่ะ จะทำให้ตัวแป้งของเรามีความเนียนละเอียดนะคะ บางทีแป้งส่วนที่ยังไม่ละลายดีค่ะ ไม่กรองก็ได้แต่กรองจะดีกว่านะคะ พอเรากรองแป้งเสร็จนะคะ จากนั้นเราจะพักแป้งไว้ประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ให้แป้งเนียนดีแล้วก็เซ็ตตัวดีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำการทอดกันค่ะ นี่พอเราพักแป้งครบเวลานะคะ เราพักครึ่งชั่วโมงค่ะ 30 นาที ก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้นะคะ ไม่ข้นและไม่เหลวเกินค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะมีความเนียนขึ้นค่ะ เซตตัว สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ พิมพ์ทำถั่วทอดนะคะ ขนมถั่วทอด มีขายตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปค่ะ สั่งได้ สั่งออนไลน์ได้นะคะ ไม่แพงค่ะ 40 กว่าบาท รวมค่าส่งก็ 80-90 บาทแล้วแต่นะคะ มีขนาดกลางขนาดใหญ่ค่ะ นี่พอใช้ขนาดใหญ่นะคะ 3 เซนค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะน้ำมันนะคะ ใส่พิมพ์ลงไปเลยค่ะ เราจะทอดพิมพ์ให้ร้อนก่อนนะคะ ตั้งกระทะน้ำมันพอร้อนได้ที่เบาไฟลงเหลือไฟกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่พิมพ์ร้อนได้ที่นะคะ ก็เทน้ำมันออกค่ะ พอพิมพ์ร้อนดีนะคะ เทน้ำมันออกค่ะ คนแป้งก่อนตักหยอดนะคะ ตักนิดเดียวค่ะ แล้วก็เอียงไปให้ทั่วนะคะ นิดเดียวแล้วก็เอียงไปให้ทั่วแป้งจะบางดีค่ะ ถ้าเกิดเราเทเยอะเกินจะหนาเกินนะคะ จากนั้นใส่ถั่วลงไปค่ะ ใส่ถั่วไปให้ทั่วค่ะ จากนั้นเราก็นำลงไปในกระทะนะคะ จุ่มลงไปในกระทะแต่ว่าไม่ได้วางลงไปเลยนะคะ ให้น้ำมันเข้าไปหน่อยนึงค่ะ ให้แป้งเซตตัวก่อนนะคะ พอแป้งเซตตัวโดนน้ำมันโดนความร้อนเดี๋ยวแป้งก็จะหลุดล่อนออกจากพิมพ์เองค่ะ ยกไว้แบบนี้ค่ะ ตัวพิมพ์ก็ต้องหาอะไรรองมือจับนะคะ เพราะว่าจะร้อนมือได้ค่ะ แล้วแต่ใครจะหยอดแป้งหนาแป้งบางมากน้อยนะคะ รอแป้งเซตตัวประมาณ สัก 2 นาทีค่ะ พอแป้งเซตตัวนะคะ ก็จุ่มลงไปในน้ำมันได้ค่ะ พอกระทะน้ำมันร้อนได้ที่เบาไฟลงเหลือไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดไฟแรงเกินเดี๋ยวจะไหม้ก่อนยังไม่กรอบค่ะ พอแป้งเซตตัวก็ เขย่าเขย่านิดนึงค่ะ แป้งก็จะออกดีละ จากนั้นทอดต่อ กลับไปกลับมาทอดต่อจน สุกเหลืองกรอบได้ที่ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นก็จุ่มพิมพ์ให้ร้อนอีกทีนึงก่อนค่ะ ทำคล้ายๆกับขนมดอกจอกนะคะ ตัวนี้ก็ทอดต่อให้สุกเหลืองกรอบได้ที่ค่ะ พอขนมของเราสุกนะคะ สุกเหลืองกรอบได้ที่ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ค่ะ พอเย็นก็จะกรอบมากขึ้นนะคะ ถ้าชิ้นไหนสุกเหลืองกรอบได้ที่แล้วค่ะ ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ พอเย็นก็จะกรอบอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ถั่วทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่แพรวทอดให้ดูประมาณหนึ่งนะคะ แต่สูตรนี้ทำได้เยอะมากค่ะ100 กว่า 200 แผ่นเลยนะคะ ถั่วก็ใช้ไปตามแล้วแต่ใครจะใส่เยอะใส่น้อย ถั่วเน้นๆแบบนี้ก็ตามชอบค่ะ แป้งกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันนะคะ วิธีการทำง่ายๆไม่ยากค่ะ นี่กรอบกริบแบบนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ กรอบอร่อยทานเพลินเลยค่ะ ทำกินทำขายได้เลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ กรอบนานกรอบอร่อยไม่อมน้ำมันนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ